เราเจอหลวงปู่ดู่แต่จะรู้ได้ยังไงคะว่าจริงๆเออว่าเจอจริงๆไม่ใช่อุปทาน
จริงฮะคุยได้แล้วหลวงพ่อเนี่ย จะจะไปคุยอดีตนะคุยอนาคต หลวงพ่อหนูจะได้เงินไว้พรุ่งนี้ ประมาณเนี้ย ถ้าไม่ได้ก็หลวงพ่อนะ <laughs> เวลาถามท่านมันก็เหมือนโทรจิตนะนะ คุยกับท่านเนี่ยโทรจิต ความรู้สึก แล้วเราเราถามเนี่ยคำตอบคือคือเราเรารู้สึกเองใช่ไหมนึกว่าเราถามเองตอบเองแต่ว่าไม่ใช่ เพราะท่านให้ถามในสิ่งที่ไม่รู้ ถ้าถามในสิ่งที่ไม่รู้มันก็ไม่มีคำตอบ ความรู้สึกไม่มี ถ้าเราถามพระหลวงพ่อพรุ่งนี้ผมได้เงินเท่าไหร่ถ้าบอกร้อย ก็ดูว่าพรุ่งนี้ร้อยได้หรือเปล่าพอร้อยปั๊บก็ใช่ คือในศาสตร์หลวงพ่อไม่มีอุปทานหรอกเพราะท่านให้ดูอนาคตท่านไม่ดูอดีต แล้วไม่ค่อยไปดูอดีตทีหลังเอาอนาคตก่อน